สามวิธีที่ทำให้เขาเสพติดคุณผ่านข้อความ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกนะครับคือ stick to upbeat messages นะครับคือ ให้เรานะครับเวลาส่งข้อความหาเขานะครับให้ส่งแต่ข้อความพลังบวกเท่านั้นนะครับพลังที่ไม่ใช่พลังลบนะครับเป็นข้อความที่ดูแล้วสนุกตื่นเต้นนะครับ คนอ่านแล้วเขารู้สึกดีนะครับอย่างเดียวนะครับสองครับ ask him interesting question นะครับคือการคุยผ่านข้อความนะครับไม่ใช่เราเป็นคนคุยนะครับเราจะต้องให้เขาเป็นคนคุยนะครับดังนั้นนะครับให้เราถามคำถามที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจสำหรับใครไม่ใช่สำหรับเรานะครับแต่ว่าต้องเป็นน่าสนใจสำหรับเขานะครับให้หาก่อนนะครับว่าเขาสนใจอะไรชอบอะไรนะครับเราให้เราคำถามถามคำถามแบบนั้นถามคำถามแบบนั้นให้เขาเป็นฝ่ายเป็นคนเล่านะครับใครลงทุนมากกว่าคนนั้นรักมากกว่าครับข้อที่สามสำคัญที่สุดครับคือรูปโปรไฟล์นะครับวันนี้เวลาเขาคุยผ่านข้อความมาเขาดูหน้าคุณจากไหนเขาดูจากรูปโปรไฟล์ครับรูปโปรไฟล์คุณดูแล้วมีอนาคตไหมนะครับดูแล้วนะครับถ้าเกิดคบกับคุณไปจะมีเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูกไหมนะครับจะมีเงินจ่ายค่าชุดนักเรียนให้ลูกไหมนะครับรูปโปรไฟล์คุณต้องดูหล่อดูสวยดูแพงนะครับคนถึงอยากจะคุยด้วยนะครับทำไม เขาถึงจะอยากคุยกับคุณถ้าเขารู้แล้วว่าคุยกับคุณนะอนาคตเขาอับเฉานะครับอนาคตเขาย่ำแย่นะครับไม่มีนะครับถ้าเหตุผลเดียวที่เขาอยากคุยกับคุณคือเขาคุยแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นครับ สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ